สวัสดีครับ กลับมาพบกับทีเด็ดในวันพุธที่ 23 ตุลาคม 2567 วิเคราะห์บอลวันนี้จากคัดทีเด็ดบอลสเต็ปนะครับทั้งหมดอยู่ 2 คู่ด้วยกัน เป็นบอลสเต็ป 2 ซึ่งทั้ง 2 คู่นะครับจะเป็นฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับทั้งหมดเลยนะครับทั้ง 2 คู่เลย ในคู่แรกนะครับจะเป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านแบดนะครับพบกับทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่ม 45 นาทีนะครับเจ้าบ้านแบดนะครับเป็นทีมที่อยู่ในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดฟอร์มดีนะครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 แบดนะครับจะเก่งในเรื่องของการเล่นในบ้านนะครับ 5 นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านยังไม่แพ้ใครมา 5 นัดติดต่อกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นนะครับเป็นทีมที่อยู่ในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับอยู่ลีกที่แข็งกว่านะครับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดก็ดูดีกว่านะครับมีชนะ 4 และก็เสมอ 2 ทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นนะครับไม่แพ้ใครนะครับมา 7 นัดติดต่อกันแล้วนะครับ สถิติการเจอกันในคู่นี้ครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับนัดนี้มาเจอกันเป็นการเจอกันครั้งแรกเลยนะครับซึ่งในฟุตบอลถ้วยนี้นะครับทั้งคู่นะครับก่อนหน้านี้นะครับก็เตะกันไปแล้วทั้งหมดคนละ 2 นัด ก็ทำผลงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับอย่างทางฝั่งเจ้าบ้านแบดเองนะครับนัดแรกนะครับเล่นในบ้านเจอกับสตวมการ์ดนะครับก็สามารถชนะไปได้ที่2-1 นัดที่ 2 ออกไปเยือนเรดบูลซาบวกนะครับก็สามารถชนะเรดบูลซาบวกได้ที่บ้านเลยนะครับที่4-0นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็เตะไปแล้วทั้งหมด 2 นัดก็ทำผลงานได้ดีนะครับเจอทีมใหญ่ทีมแข็งเลยนะครับนัดแรกเนี่ยเจอกับเฟเยนูร์ดนะครับออกไปเยือนที่บ้านเฟเยนูร์ดก็สามารถชนะมาได้ที่4-0นะครับนัดที่ 2 เล่นในบ้านเจอกับ AC มิลานนะครับก็สามารถชนะมิลานไปได้นะครับที่1-0ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับในฟุตบอลถ้วยนี้ แต่ว่าแบดนะครับถึงแม้ว่าจะเก่งในเรื่องของการเล่นในบ้านนะครับแต่ว่านัดแรกนัดเปิดสนามนะครับในลีกเอิงฝรั่งเศสเจอกับมาร์เซย์นะครับแพ้มาร์เซย์คาบ้านเลยนะครับที่ 5-1 และวันนี้นะครับมาเจอกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นแชมป์ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันเลยนะครับ ซึ่งในเรื่องของมาตรฐานทีมและก็ตัวผู้เล่นนะครับเลเวอร์เนี่ยจะดูดีกว่านะครับวันนี้มาเจอกันนะครับผมว่าเลเวอร์นะครับดูน่าเชียร์มากกว่านะครับ ราคานะครับก็เลยเป็นทางฝั่งทีมเลเวอร์คูเซ่นนะครับที่เป็นต่อกว่าตอนแรกเป็นต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูกเท่านั้นเอง แต่ปัจจุบันนะครับมันต่อมาที่ราคาลูกควบลูกครึ่งแล้วนะครับมันไหลต่อไปทางฝั่งทีมเยือนเลเวอร์นะครับซึ่งทุกที่เลยนะครับไหลต่อไปทิศทางเดียวกันเลย แต่ว่าปัจจุบันราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับเป็นน้ำคูณ 2 อยู่นะครับราคาเดิมยังมีให้เชียร์อยู่นะครับถ้าใครทันนะครับราคาเปิด 1 ลูกนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยน้ำแห้งแล้วนะครับอยู่ที่บวก10นะครับ 1.7 กว่าๆนะครับถ้าใครทำ1ลูกจิ้ม1ลูกนะครับแต่ถ้าไม่ทันแล้วนะครับลูกควบลูกครึ่งก็น่าต่ออยู่ดีนะครับเลเวอร์ชุดนี้นะครับยังไงก็ดูดีกว่าแบดนะครับวันนี้มาเจอกันเลเวอร์มีโอกาสยิงขาดสูงนะครับที่2-0นะครับจัดไปครับในคู่แรกนะครับเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นไปได้เลย ในคู่ที่2นะครับจะเป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านยังบอยนะครับพบกับทีมเยือนอินเตอร์มิลาน ซึ่งคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลาตี 2นะครับ เจ้าบ้านยังบอยนะครับเป็นทีมที่อยู่ในลีกสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอินเตอร์นะครับเป็นทีมที่อยู่ในลีกอิตาลีซีรีเอนะครับ อินเตอร์ทีมเยือนนะครับจะอยู่ลีกที่แข็งกว่ามากเลยนะครับ เจ้าบ้านยังบอยนะครับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดก็ฟอร์มไม่ดีด้วยนะครับ 6 นัดล่าสุดเนี่ยชนะแค่ 2 แล้วก็แพ้ 4 นะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอินเตอร์นะครับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดจะดูดีกว่านะครับ ชนะมา 4 นัดติดต่อกันนะครับ แล้วก็มีเสมอ 1 แพ้ 1 อินเตอร์นะครับชนะรวดมา 4 นัดติดต่อกันนะครับใน 4 นัดล่าสุดและรวมไปถึงนะครับการเล่นเกมเยือน 9 นัดล่าสุดที่เล่นเกมเยือนนะครับก็ยังไม่แพ้ใครมา 9 นัดติดต่อกันแล้วนะครับ สถิติการเจอกันในคู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มาเจอกันเจ้าบ้านยังบอยนะครับตกเป็นรองค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะว่าฟอร์มไม่ดีเลย แถมลีกก็เล็กกว่าด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับยังบอยนะครับเตะฟุตบอลถ้วยนี้มาแล้วทั้งหมด 2 นัดก็ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับนัดแรกเล่นในบ้านแพ้แอสตันวิลล่าคาบ้านเลยนะครับที่ 3-0 และในนัดที่2นะครับออกไปเยือนบาร์เซโลนานะครับแพ้ขาดถึง 5-0 เลยนะครับยังบอยเหมือนจะไม่ไหวนะครับสำหรับฟุตบอลถ้วยนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอินเตอร์มิลานนะครับทำผลงานได้ดีนะครับนัดแรกเจอของแข็งเลยนะครับแมนซิตี้นะครับก็ยันเสมอกันไปนะครับที่0-0กินกันไม่ลงและนัดถัดมานัดล่าสุดในฟุตบอลถ้วยนี้ได้เล่นในบ้านนะครับก็ชนะชเวดด้าไปได้นะครับที่ 4-0 เลยนะครับอินเตอร์นะครับดูดีกว่านะครับในเรื่องของฟอร์มและก็มาตรฐานทีมรวมถึงตัวผู้เล่นนะครับทุกตำแหน่งดูดีกว่าทั้งหมดเลยนะครับอินเตอร์นะครับจะดูน่าเชียร์มากกว่านะครับยังบอยไม่น่าไหวนะครับสำหรับฟุตบอลถ้วยนี้นะครับโดนยิงขาดทั้ง 2 นัดเลยนะครับวันนี้มาเจอกับอินเตอร์นะครับอินเตอร์ก็น่าจะยิงขาดได้นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับอินเตอร์นะครับจะเป็นต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับเป็นน้ำ 1.8 ซึ่งเป็นราคาที่น่าเชียร์นะครับ1เม็ดมีแน่นะครับและลูกเม็ด2กินเต็มนะครับจัดไปครับในคู่ที่2นะครับเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนอินเตอร์มิลานไปได้เลยที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับจัดไปครับ สำหรับนี้นะครับผมก็จะวิเคราะห์บอลสเต็ปนะครับไว้ทั้งหมดอยู่2คู่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ